สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูคนโสดนะคะ <coughs> คนโสด ชาวเมถุนนะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม Page of Pentacles เก้าดาบ สิบถ้วย Emperor นะคะ แล้วก็สี่ดาบนะ เรื่องราวความรักคนโสดจะค่อนข้างนิ่งนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะคะ จะกังวลเกี่ยวกับน่าจะเรื่องของคนเก่าๆ หรือความรักเก่าๆที่ผ่านมา คนที่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่านะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ นะคะ ทีนี้ถามว่ามีใครเข้ามาไหมนะ มันนิ่งมาก น่าจะยังไม่มีใครเข้ามา แล้วส่วนของคนที่แอบชอบล่ะ แอบชอบเขาอยู่ก็เหงาเหงาอ่ะ มีเกณฑ์อกหักนะ ไม่เป็นไปอย่างใจเรานะคะ อืม เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกไปในทิศทางเดียวกับเรานะคะ สำหรับคนแอบรักแอบชอบ ทีนี้เรามาดูคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณดีกว่านะคะ ว่าสถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง ที่มีอิทธิพลต่อความเครียดของคุณ ความกังวลของคุณเนี่ย เขาคนนั้นสถานการณ์เป็นยังไง ห้าเหรียญนะคะ The Moon Devil ค่ะ Chariot นะคะ Wheel of Fortune เขาไปวิ่งตามคนคนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกสับสนในความรู้สึกของเขาเอง คือเขาไปหลงรักคนคนหนึ่งอะ แล้วก็ไปวิ่งตามคนคนนั้น ที่คนคนนั้นเองก็มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวเขาเองที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ดันไปตกหลุมรักอีกคนหนึ่ง แล้วไปวิ่งตามเขาคนนั้น โดยที่ไม่มีเป้าหมายเลย ก็คือมี <coughs> มีเกณฑ์ที่จะผิดหวังด้วยซ้ำนะคะ ด้านความรักของเขาก็ไม่ค่อย work ไม่ค่อยโอเคเหมือนกัน อยู่ในจุดที่ down ๆดิ่งๆนิดนึงนะคะ อืม ต่อไปค่ะ เรามาดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ ทำไมคุณถึงขึ้นมาเป็นสิบดาบแล้วก็เก้าดาบแบบนั้นนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ เป็นลักษณะของเพื่อนนะคะ อืม เขาไม่อยากให้มันเป็นไปมากกว่านั้น เขาไม่อยากให้มันเป็นในลักษณะของ ของแบบความหลงไหลหรือว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความผูกพันหรืออะไรที่มากไปกว่าคำว่าเพื่อน เขาเองก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันนะ ถ้าเขารู้ อืม เหมือนเขาจะรู้ลึกๆเหมือนกันนะว่าคุณแบบ รู้สึกอะไรยังไงกับเขาอะค่ะนะ แต่เขาไม่อยากให้มันเกินเลยไปกว่าคำว่าเพื่อนเลยนะคะ อืม ทีนี้บทสรุปจะเป็นยังไง บทสรุปคนโสดนะคะ ห้าเหรียญ เก้าถ้วย Nine of Pentacles นะคะ Empress เติมเต็มตัวเองนะคะ สำหรับคนโสดใน สิบห้า วันนี้นะคะ อย่าไปวิ่งตามใครนะคะ ให้วิ่งเข้าหาตัวเอง ให้ ให้แบบ เหมือน วิ่งแล้วก็สะท้อนไปที่กระจกนะคะ เข้าหาตัวเอง ดึงความรักมาให้กับตัวเองดีกว่านะคะ ทำทุกวันให้มันดีก็พอนะ เรื่องความรักไม่เด่นเลยนะคะ ในเดือน อ่า ใน สิบห้า วันนี้เนาะ ต่อไป ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรนะคะ เสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าข้างนอกฝนตกนะคะ หลงรักแบบจริงๆนะ ไปหลงรักเขานะ ยังถอนตัวไม่ขึ้น หวั่นไหวนะคะ ยังไม่ลืมเธอ อืม มันทำใจไม่ได้อะ ก็มันแบบ มันหลงรักหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร Healing Family Issue นะคะ Trust ค่ะ Forgive and Learning นะ Forgive and Learning นะคะ เกี่ยวกับคนเก่าๆ สำหรับบางคนที่ยังไม่ลืมคนเก่านะคะ ถือว่ามันเป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้นะ แล้วก็ข้าวก้าวข้ามผ่านมันไป ให้เชื่อมั่นในโชคชะตานะคะ ว่ามันเดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีคนที่ดีเข้ามา แต่ตอนเนี้ยในช่วง สิบห้า วันเนี้ยความรักยังไม่เด่น ยังไม่มีใครเข้ามานะ แล้วก็ในเรื่องของคนที่แอบชอบก็ยังยังเป็นจุดที่เป็นได้แค่เพื่อนนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ค่ะ สถานการณ์คนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน สิบห้า วันนี้นะคะ แปดถ้วย Wheel of Fortune นะคะ Page of Swords นะคะ Hermit ค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ จากความรักที่เหมือนจะงอนงอนนอยนอยกันนะคะ เรา เราแบบ ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะคะ ตัวเราก็เหมือนจะแบบ มีกำแพงนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเนี่ยเป็น Hermit แบบอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆนะคะ แต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่บอกเลยว่าเรื่องของอีโก้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ลดลงก็จะดีที่สุดนะคะ ลดอีโก้ลงต่างคนต่างมีอีโก้กันอย่างนี้ มันก็ยิ่งมีปัญหาปัญหามันก็ไม่จบนะคะ อืม ต่อไปค่ะ คนรักของคุณค่ะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญนะ เขาดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะ แล้วก็ดูเรื่องราวของสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงนะคะ Tower เก้าเหรียญค่ะ โอกาสนะคะ เขาน่าจะเป็นฝ่ายเข้ามาง้อเราเองแหละ แต่จะเป็นการง้อแบบที่คุณเองก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่คาดคิดเหมือนกันนะ อืม แบบอยู่ๆก็แบบ เงียบกันไป อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะทักมาหาคุณเองนะคะ มาดูอีกนิดนึง เก้าไม้เท้านะ อาจจะติดกำแพงอยู่บ้าง กำแพงของคุณก็คืออีโก้นะคะ ให้ลดอีโก้ของตัวเองลงเนาะ นะคะ ในช่วงนี้นะ ลดอีโก้ลงนะคะ ต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Sun นะคะ เก้าถ้วย เขารู้สึกว่า เอ่อ คุณมีความแบบ เป็นตัวของตัวเอง เป็น เป็น เป็นอะไรที่แบบ มีความเอาแต่ใจสูงอะ ลดลงนิดนึงนะคะ ลดลง ต้องลดลงเลยนะคะ Hermit เขาคิดถึงนะ ถึงแม้ว่าจะทำเป็นเหมือนหันหลัง เหมือนไม่สนใจอะ แต่จริงๆแล้วเขายังแคร์อยู่ แล้วเขาจะวนกลับมานะคะ หาเราเองนะคะ เขาจะตัดสินใจเลือกเราเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเกินการควบคุมสำหรับเขานะคะ คุณก็เป็นเหมือนสิงโตตัวเนี้ย ค่อนข้างดื้อ หัวดื้อ หัวรั้นนะคะ อีโก้สูงนะ เขารู้สึกว่าแบบเออ ให้มีความอ่อนหวาน หรือมีความอ่อนโยนลงหน่อย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามนะคะ มีความอ่อนโยนสักนิดหนึ่งนะคะ มันจะได้ง่ายขึ้นในความสัมพันธ์ที่จะแก้ไขให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ บทสรุปคนมีคู่ ชาวเมถุน Emperor รักนะ แต่ แต่ไม่แสดงออกรักนะ แต่ไม่ ไม่มีท่าทีแบบค่อนข้างแข็งทื่ออะ ไม่โรแมนติกอะนะคะ จะต้องมีการง้อ มี มีการประคับประคองกัน มันต้องสองฝ่ายช่วยกันนะ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ Page of Cups Queen of Wands The Fool ค่ะ อืม ให้ความสัมพันธ์มันคลี่คลาย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มโล่งขึ้น ชิลขึ้นนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า ต่อไปค่ะ เอ่อ หรือว่าประมาณวันที่ สิบ ปลายๆนะคะ สิบ กว่า สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้น เซียมซีนะคะ จะบอกอะไร ตัดใจไม่ได้นะ เขาตัดใจจากเราไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องง้อกันอยู่ดี คืนดีกันนะ เห็นไหม ขอเพียงความเข้าใจนะ ความเข้าใจทั้งคู่แหละ ทั้งคุณต้องเข้าใจเขา เขาก็ต้องเข้าใจคุณนะ มันจะต้องไปด้วยกันได้อะ ในเรื่องของความเข้าใจนะคะ ต้องเจอกันครึ่งทางนะคะ อืม ต่อไปให้ความรักจะบอกอะไร Reconciliation ค่ะ การคืนดีนะคะ คนไหนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่คนรักเงียบไปนิ่งไปหรือมีปัญหามาก่อนหน้านี้จะได้มีการคืนดีนะคะ เดี๋ยวจะมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสัญญาณบางอย่างแหละ ทำให้เราได้รู้นะคะว่าว่าแบบจะยังไงกันต่อไปนะคะ โอเคสำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Judgment ค่ะ Empress นะคะ King of Cup นะ คุณอาจจะ dealing กับชาวธาตุน้ำนะ อืม ธาตุน้ำเด่นมากนะคะ Queen of Cup แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ ธาตุน้ำได้แก่คนที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ มีตัวเลือกเข้ามาค่ะ หรือเป็นเรื่องของความคิดมาก น่าจะเป็นเรื่องของตัวเลือกมากกว่านะ อาจจะมีตัวเลือกเพิ่มเข้ามา หรือไปเจอคนที่แบบคุยแบบ เออ รู้สึกดีนะคะ มากกว่าหนึ่งคน หรือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่าที่วนมาคุย แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนว่าเราเรากลับมาคบกันหรือยังไงนะคะ ต่อไปนะคะ ด้านคนคุยของคุณ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง สี่ดาบ นิ่งนะ Page of Wands นะคะ Hermit เขานิ่งมากเลยอะ Magician สี่ถ้วย นิ่งแกมเบื่อนะคะ เบื่อหน่าย เบื่อความสัมพันธ์ ที่มันจำเจ การพูดคุย conversation เดิมๆ นะคะ อะไรเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันน่าเบื่อ เขาเริ่มเบื่อความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยเริ่มนิ่ง เริ่มที่จะเงียบจากเราไปนะคะ อืม แต่ถามว่าปล่อยไหม ก็ยังไม่ปล่อยนะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึก สถานการณ์คือเขาเบื่อ เบื่อหน่าย แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะคะ เป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ สิบไม้เท้านะ อึดอัด มันอึดอัดอะ มันแบบ มันเบื่อ มันอึดอัด มันไม่แฮปปี้ มันไม่สนุก มันไม่แบบ เนี่ยค่ะ ห้าถ้วย ไม่คิดเหมือนกันว่าคุยไปคุยมาแล้วมันกลายเป็นว่าแบบเหมือนจะเป็นคนที่แบบไม่ใช่ คิดไว้ตอนแรกว่าเออคุยกันน่าจะโอเคนะ น่าจะไปกันได้ แต่ไปไปมามา กลายเป็นคนที่ไม่ใช่ขึ้นมาซะงั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาอยากที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตเนาะ ทีนี้บทสรุปนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลา สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้านะคะ ระวังเรื่องของมีปากเสียงหรือการทะเลาะกันนะคะ จะมีคนเก่าวนกลับมานะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน The Fool มันก็ยังเป็นอะไรที่ ไม่ได้ คอมมิตเมนต์ นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกใหม่เข้ามาอีก ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ไปอีกนะคะ อืม ต่อไป เซียมซี จะบอกอะไร งี่เง่าไปนิดนะคะ น่าจะเป็นฝั่งเขาแหละ ขอใจเธอได้ไหม อยากครอบครองเพียงคนเดียวอะ แต่ดันมีตัวเลือกเข้ามาอีก คำถามที่ติดอยู่ในใจนะคะ ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร Let go of control issue you deserve love นะคะ แล้วก็ new love บอกแล้วค่ะ ว่ามีคนใหม่เข้ามา จะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะ อย่ารั้งไว้ อย่ายื้อเอาไว้ อย่ากักเอาไว้นะคะ ถ้าเขารู้สึกเบื่อหรือเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เพราะว่าเนี่ยมีรักใหม่รออยู่นะคะ โอเค คลิป ของชาวเมถุนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ